ก็สวยงามนะครับ
สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ
สวยงามมากเลยนะครับจากทีมงานโรงเรียนชุมพลวิทยาสรรนะครับท่านผู้อำนวยการกิติชัยแผ่นจันทร์และก็ท่านรองนะครับทั้งสองทั้ง
ตั้งใจนะคะ เพื่องานเทศกาลนะคะ ประจำอำเภอของเรา
ครับ
อาจจะมีโชว์นะคะมีโชว์
จะเป็น ขบวนนำนะครับของเทศบาลและของอำเภอชุมพลบุรีโอ้โหจะมีโชว์นะครับ
มีโชว์
สุดยอดนะครับนางสาว นิชชาชัยพัฒน์นะครับนางสาววิชยาพร พิมพพงศ์นะนางสาวธนาพรบุตโธนางสาวณัฐพรศรีวงศานางสาวบุญธิกา อันทองนะครับดรัมเมเยอร์ของเรานะครับ
สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะคะ
มาในสีประจำโรงเรียนสีเหลือง
สีเหลืองแดง
สีแดงนะครับพอๆกับแดด
<laughs> ร้อนพอๆกัน
โอ้โหนะครับทีมงานออเคสตรา Music Band ของชุมพลวิทยาสรรนะครับจะโชว์ให้คณะกรรมการได้ชมนี้เป็นขบวนนำนะครับ
ขบวนนำ
ยังไม่เข้าสู่ขบวนเทศบาลตำบลชุมพลบุรี ซึ่งเป็นทีมงานของลูกๆนักเรียนชุมพล
กองเชียร์
ผู้ชมนะครับโอ้โห
ผู้ชมผู้เชียร์มากมายเลยนะคะมา
นะครับเป็นสีสันนะครับ
ร่วมเชียร์ลูกหลานของเรานะคะ
โอ้นะครับนี่แหละคือความภาคภูมิใจความร่วมแรงร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอชุมพลบุรีเป็นการโชว์นะครับของ ทีมดรัมเมเยอร์น้องๆลูกๆนักเรียนของเรานะครับแล้วก็ ชุมพลวิสันมิวสิกแบนด์
ครับก็ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ถึงแม้อากาศจะร้อนนะคะ แต่ว่าลูกๆของเราก็สู้เต็มที่นะคะ
แดดร้อนมากเลยในตอนนี้
ใช่ค่ะ
ระดับ โลกเลยนะครับนี่ไม่มีที่ไหนจัดได้
ครับ ครับ
นะครับ
ที่เดียวในโลกใช่ไหมคะที่เดียวในโลก
ที่เดียวในโลกไม่มีที่ไหนมีข้าวหอมมะลิเหมือนเราไม่มีที่ไหนมีปลาไหลเหมือนเรานะครับ
ยูทูบเบอร์หรือ vlogger ท่านไหนนะคะ สามารถที่จะ live stream ได้เลยเนาะ
สามารถ stream เลยครับถ่ายทอดและถ่ายและทอดสดๆได้เลยนะครับ
ถ่ายทอดสดได้เลย <laughs> ถ่ายและทอดสดๆ
<laughs> ตามช่องทางออนไลน์โอ้ช่างภาพสื่อมวลชนนะครับโอ้นะครับทุกคนมีกล้องนะครับตอนนี้จับจ้องไปที่
บรรดา
Orchestra Music Band of ชุมพลวิทยาสาร School สวยสดงดงามนะครับเต็มที่เลยครับลูกๆ โอ้นะครับ เป็นภาพที่ชื่นมื่นนะครับ ชื่นมื่นนะครับอุ่นหนาฝาคั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะแดดร้อนๆนะครับเวลากลางร่มมันเพิ่มสีสัน สดใสนะครับให้บรรยากาศ
รู้สึกว่า
ขบวนแห่งานปลาไหลของเรา so colorful เหลือเกินนะครับ
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าหน้าหนาวปีนี้จะร้อน
ร้อน
ร้อนมากกว่าเดิมร้อนกว่าปีที่แล้วนะคะท่านผอ.
ครับผมร้อนเต็มไปด้วยสีสันสดใสนะครับ
ครับก็
Band of ชุมพลวิสารก็เสร็จสิ้นนะครับ ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณครูโจ้นะครับผู้ฝึกสอนนะครับ
สวยงามมากเลยนะคะ
ท่านกิติไทยแผนจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมพลวิสารคณะครูท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ สุดยอดนะครับสุดยอด
เดินอย่างพร้อมเพรียงนะคะ
คุณครูสุยาพรเทพานะครับขอบคุณมากครับลูกๆนักเรียน
ขอบพระคุณคุณครูสุริยาพรเทพาค่ะ
ยอดเยี่ยมนะครับ สุดยอดท่าน
ภูทรัพย์นะคะหรือหนุ่มวาสโยนะคะและก็นางสาวเชอศิลป์เปรมวารีสิริ ผู้ถือป้ายใต้ร่มพระบารมีนะคะจำนวน2ท่านนะคะได้แก่นายกฤษดาสุขดาษนางสาวจารุชาประทุมทองนะคะสวยงามมากเลย ผู้อัญเชิญพุ่มเงินพุ่มทองนะคะ จำนวน2ท่านนะคะประกอบไปด้วยนะคะนายธนาพลเกตจูมนางสาวธิตารีนาคยา ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะคะจำนวน2ท่านนะคะได้แก่นายธนาวัฒน์พวงสดนางสาวประณดามาศนอกและประกอบไปด้วยขบวนธงชาติและขบวนธงตราสัญลักษณ์จำนวน40ท่านเชิด ป้ายนำประเพณีนะคะได้แก่นายณัฐวัฒน์กระแสโสมนางสาวชัญนุชฤทธิรนและป้ายทุกชีวีมีสุขนะคะได้แก่นายศิรวิทย์หอมหวนและนางสาววีรยากล้ามากค่ะ